สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeamเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังว่านะครับหกล้อดำยังวิ่งดินกันไม่ได้ครับ เนื่องจากว่า ฝนตกบ่อยเสียเหลือเกิน ช่วงนี้ ผมก็เลยพาเจ้าก้านยาวมาล่อ งานชั่วโมงครับ งานเดี่ยวณหมู่บ้านนี้ นี่ก็เข้าวันที่4แล้วนะ ที่อยู่หมู่บ้านนี้ฮะ แต่ตัวเนี้ย ทำงานได้2วันแล้วฮะเนี่ยทำถนนเข้าสวนครับ วางท่อไว้2จุดแล้ว ทีนี้เจ้าของจะเอาท่อมาวางอีกจุดหนึ่งนู่นทำยันถึง สวนยางด้านหลังนู่นแหละฮะเนี่ยที่เป็นแนวแถวสีเขียวๆด้านหลัง นี่แหละทำยันถึงนู่นแหละฮะ ที่เจ้าของว่าจะซื้อท่อมาใส่อีกแถวหนึ่งครับ ด้านหลังนู่น โอ้โห งานตรงนี้ ดินข้างล่างเป็นดินสมองครับ เปียกเละ แต่สำหรับที่ยืนเจ้ากันยาวอ่ะ ยืนทำงานได้ฮะ แต่ดินด้านล่างอ่ะเป็นดินสมอง ไอตัวไหนปัดได้ก็ปัดให้เขานะ ไอตัวไหนปัดไม่ได้ก็มันเละก็เอาไว้ก่อนครับ เจ้าของเข้าใจอยู่ งานนี้รถไถก็รับจ็อบนะ ผมพาหัวหน้าแม็กมาด้วยฮะ เจ้า M6240 ครับ งานนี้เจ้าของก็ให้ไถหมดสวนเลย ตกประมาณเกือบ20ไร่ได้ ตัวนั้นยังไม่ได้ แม็คโครยังไม่ได้ขุดทำงานครับ ก็เลยยังไม่ไถ นี่ก็ไปไถ ให้เจ้าอื่นต่ออยู่ ไม่รู้ว่าไปไถแถวไหนฮะ ผมก็เพิ่งมา แต่เมื่อเช้าเนี่ยมาทำอยู่นี่ฮะ มาปั้นคะนาอยู่นี่ แล้วก็ไถสวนให้เขา ทีนี้มะกรวยไปไถอยู่แถวนี้แล้วมั้ง พอดีเลย มาทำงานแถวนี้ ได้งานแมคโครด้วย ได้งานรถไถพร้อมไปเลยฮะ หกล้อดำนี่ก็ รอไปก่อนฮะ แต่เขาผมดู ข่าวนะ จะมีแล้งช่วงหนึ่งฮะ ประมาณ20วันได้20กว่าวันได้ น่าจะไม่เกิน25วันนะที่จะแล้งนะ ที่ว่าจะไม่มีฝนตกอ่ะ พูดง่ายๆ ช่วงนั้นแหละน่าจะได้เจอหกล้อดำครับ แต่ช่วงนี้ หกล้อดำนี่ จอดไว้ก่อนครับ กระดุกกระดิกไม่ได้เลย ดูฮะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆฮะ ข้างล่างเป็นดินสมองนะ แต่ความหนาชั้นดินที่เจ้าก้านยาวยืนมันหนา มันก็เลยทำงานได้ฮะ นี่นะฮะ ขุดพอเจอดินสมอง ก็พอเลย เพราะว่าถ้าเราเอาไปก็ มันก็ปั้นไม่ได้มันก็เละตุ้มเป๊ะ นี่ ขนาดนี้น้ำยังซึมออกเลยเนี่ย ขุดได้เมตรกว่าๆเองฮะ ก็เจอดินสมองแล้ว ดินน้ำก็ออกแล้วฮะนี่ อย่ามาดูสภาพนี้ก่อน นี่ฮะ เอาลงลึกไม่ได้ฮะลงลึกไปก็เละตุ้มเป๊ะดินสมองนู่น ทางนี้ก็ยังปั้นคูไม่ได้เลยฮะอย่า เนี่ย ต้องปล่อยทิ้งไว้ครับตากแดดไว้ก่อนถ้าฝนมาก็ ยาวหน่อยแต่เจ้าของเขารู้แล้วนู่นทำไปจนถึงนู่นนะ นี่แหละ จนถึงที่หัวหน้าแม็กไถไปแล้วครับเป็นแนวแถวสีเขียวๆนะขาวๆนู่นเลยฮะ ตรงนู้นยังไม่ไปทำเลย เพราะว่ารอท่อฮะมาวางอีกแถวหนึ่ง อาจารย์ทุยก็เลยเลือกมาทำทางด้านนี้ก่อนเพราะว่า ด้านนี้เป็นด้านต่ำเสี่ยงรับน้ำแต่ทางนู้นน่ะมันเนินอยู่มันสูงอยู่ น้ำมันก็จะมารวมตรงที่อาจารย์ทุยทำเรียบร้อยแล้วครับถ้าฝนมันมาแรงๆนะ ไอ้ตรงนู้นมันเนินอยู่ครับยังทำได้อยู่4 วันแล้วนะ มาอยู่หมู่บ้านนี้ฮะนู่นงานกอไผ่ก็ยังไม่เสร็จให้เขาเลย เนี่ย ลมกอไผ่ ได้แผลไปอันหนึ่งเจ้าก้านยาว สายไฮดรอลิกแตกโดนไม้ไผ่ บาดครับ เมื่อวาน เสียเวลาไปครึ่งวันถอดแล้วไปอัดสายมา ผมบอกแล้วไงงานล้มกอไผ่นี่ ยากและมันเสี่ยงฮะเสี่ยงต่อการ บาดสายไฮดรอลิกเนี่ยนี่ เจ้าก้านยาวเจองานล้มกอไผ่มา โดนไป2 ครั้งแล้วนะ ที่สาย โดนไม้ไผ่บาดเนี่ย โดนไป2 ครั้งแล้ว เปลี่ยนไป2 ครั้งนะฮะไม่เคยแตกเองโดยเลย ไม่เคยที่ว่าจะแตกเองนะมีแต่โดนไม้ไผ่บาดฮะ นี่ผมจะเดินเข้าไปหน่อยเดินไม่ได้เลย ยุบ <laughs> ขนาดนี้ยังเป็นรอยเท้ายุบไปเลย ดินเปียกครับดินเละเดินไม่ได้ อ่ะ ก็ไปเรื่อยๆครับ พอได้ ค่ากับข้าว พอได้เลี้ยงลูกน้องครับ ณเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ น้ำมันก็ไม่ต้องไปพูดถึง33 บาทกว่าแล้วแถวบ้านผม โครงการคิดว่าจะถึง35โอ้โห ปวดหัวกระนาวเลยฮะ และถ้าได้รับงานถูกๆด้วยนะ ผมว่าจอดีกว่า ค่าไม่คุ้มค่าสึกหรอ ไอ้นี่ผมไม่กล้าเหมาเลยนะ ขอทำงานชั่วโมงดีกว่า ทำงานชั่วโมงดีกว่าครับแล้วแต่ท่านจะสั่งผมแบบไหนแบบไปมาไปไหนมาไหนแล้วแต่ครับตามสบายเลยผมขอคิดเป็นชั่วโมงดีกว่า ไม่เหมาฮะณแบบนี้นะน้ำมันราคานี้ฮะ โอ้น้ำออกเลย ล้วงไม่ได้ลึกนะล้วงได้แค่นี้ฮะได้ประมาณเมตรกว่าๆข้างล่างก็เป็นดินสมอง นี่ได้แค่นี้ฮะ งานยังไม่เสร็จ ต้องทำต่อไปยันถึงนู่น นะ แล้วก็นี่อีกได้งานเพิ่มมาอีก ล้มต้นปาล์มครับ นี่ต้นปาล์มนี่ ประมาณ2 ไร่ เจ้าของบอกว่าล้มเสร็จแล้วให้ขุดฝังเลยฮะ ไม่ได้ไปทิ้งไหนนะขุดฝังเลยครับขุดหลุมแล้วเอาต้นปาล์มนี่ลงเลยโอ้เฉพาะนี่ก็ รออีกประมาณเป็นวันนะฮะโอ้ ได้อยู่หลายวันนะครับอยู่นี่ หัวหน้าแม็กสงสัยไปรับจ็อบแถวแถวนี้แหละเพราะว่า ใครเห็นเขาเข้ามาจ้าไปไถนาให้หน่อยไถนาให้หน่อย ช่วงนี้กำลัง ทำนากันอยู่นี่ด้านข้างผมก็ทำนาแล้วเนี่ยเพิ่งหว่านข้าวกันไปเมื่อวานนี้เองฮะนี่ด้านข้างนี่ เพิ่งหว่านข้าวไปเมื่อวานฮะ ทำทางเข้าสวนนะงานนี้ ไปเรื่อยๆเอาครับชั่วโมงนี้ แต่ดีว่า เมื่อวานฝนไม่ตกนะ แต่วันก่อนนี่โอ้โห2 วัน 3 วันซ้อนฝนตกครับมีวันหนึ่งหนัก พอหลังจากนั้นมาก็ ปล่อยๆ มีอยู่เมื่อวานนี่แหละที่ไม่ตก วันนี้จะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เขาว่าฝนมันชักเริ่มน้อยลงนะฮะเริ่มน้อยลงน้อยลงแล้ว มีนั่นมีอยู่แต่เริ่มน้อยลงฮะ ต้นตาลนี่ไม่เอาออกนะผมดีใจเลยเจ้าของบอกไม่เอาออกเก็บเอาไว้ฮะ ขนาดโพนมีอยู่2ลูกก็ไม่ให้เอาออกครับอยู่ด้านหลังนี่ แต่เอาต้นปาล์มออกนี่โพนเขียวๆ2ลูกด้านหลัง บอกว่าอนุรักษ์ไว้ ผมก็ดีใจไม่เอาออก <laughs> เดี๋ยวต้นปาล์มนี่ครับ อย่าให้เสร็จทำทางก่อนเดี๋ยวสวนปาล์มนี่เดี๋ยวค่อยทำครับ เร่งก่อน เร่งทางก่อนกลัวฝน ยิงข้างล่างเป็นดินสมองด้วย กลัวมันจะเละไปหน้าไงไม่ใช่หรอก นี่พอแห้งดีๆนี่ต้องกลับมาเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะ เก็บงานนี่เราก็ได้เงินเหมือนเดิมฮะเพราะว่า เราเหมาเป็นชั่วโมงเราไม่ได้เป็นงานเหมา ไม่ใช่เป็นงานเหมาฮะนี่ เป็นงานชั่วโมงนี่ทางนี้มันเกียร์ไม่ได้มันเละเละตุ้มเป๊ะเลย อย่ารอแห้งๆดีๆแล้วค่อยมาทำให้เขาฮะเราก็คิดเป็นชั่วโมงอีกเหมือนเดิม ไอตอนนี้เราก็ทำได้กี่ชั่วโมงเราก็จดไปฮะ เดี๋ยวผมต้องไปตามหาหัวหน้าแม็กก่อน สงสัยไปไถนาแถวนี้แหละ สงสัยเจ้าของเขารีบหรือเปล่าเลยมารีบตามหัวหน้าแม็กไป เพราะว่างานไถแปลงนี้ยังไม่เสร็จเลย20 ไร่ครับแปลงนี้ ที่เจ้าการยาวกำลังทำงานเนี่ย20 ไร่นะนี่พื้นที่เขาอะ เจ้าของเขาเพิ่งซื้อที่พูดง่ายๆเพิ่งซื้อที่ก็เลยอยาก ทำที่ตัวเองให้มันมีทางเข้าทำให้มันสะอาดตาพูดง่ายๆไถหมดเลยหัวหน้าแม็กรับผิดชอบไถหมดเลย20 ไร่ แต่ยังไม่เสร็จ นี่ต้นปาล์มรื้อเสร็จแล้วก็ต้องไถอีก อ่ะเดี๋ยวผมไปตามหัวหน้าแม็กก่อนครับเดี๋ยวคลิปนี้ บุญรอดขอจบเพียงแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ